เหมาเฟอร์นิเจอร์สุดหรู modern luxury จากโครงการ Obsidian ห้าสิบ ล้าน ที่เราจะนำมาเข้าประมูลรอบเสาร์นี้นะครับ บอกเลยครับว่าสภาพนางฟ้าใช้งานน้อย จะมีของแบบไหนกันบ้าง และทางร้านจะเปิดราคาที่เท่าไหร่ ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากห้องรับแขกก่อนเลยครับ ตัวนี้เป็น armchair หลังสูง เบาะผ้าสีเทา บุด้วยหนัง พี ยู โครงไม้ ไปพร้อม coffee table เข้าเซ็ตนำไปตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ ในราคาเปิดเพียง สองพัน บาทครับ ส่วนรายการนี้เป็นโซฟา L เบาะผ้าสีเทา ขาสแตนเลสสีโก สภาพยังสวย ใช้งานน้อย ทางร้านเขาก็เปิดราคาเพียง สี่พัน บาทเองครับ ถัดไปเป็นสตูขนาดใหญ่เบาะผ้าสีครีม เป็นโครงขาไม้ ประดับสแตนเลสสีโก ดูสวยหรูนำไปวางกับชุดรับแขก ได้ลงตัวสุดๆไปเลยครับ นี่ก็เปิดราคาเพียง สองพัน บาทเท่านั้น ถูกมาก ส่วนโต๊ะคอนโซลตัวนี้เป็นงานไม้ เอ็ม ดี เอฟ สีดำนะครับ เป็นงานดีไซน์สไตล์ contemporary นำไปตกแต่งและใช้งานได้หลากหลาย
ในราคาเปิดเพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น
ส่วนนี่ชั้นวางอเนกประสงค์อะคริลิกโครงสแตนเลสสี glow สวยเก๋หรูหรามากๆเลยครับรายการนี้ร้านก็เปิดเพียง สามพัน บาทเท่านั้น ถูกเวอร์เลยครับเพื่อนๆ และนี่เป็นโต๊ะบาร์ top หินอ่อนเทียมสีขาวโครงขาไม้เป็นสแตนเลสสีโก งานดีไซน์สวยหรูแบบนี้ก็เปิดราคาไม่แรงเพียง สามพัน บาทเองครับ แล้วต่อไปรายการนี้ทีเด็ดเลยครับ ชุดโต๊ะทานอาหาร
ท็อปเป็นหินจริง แปด ที่นั่ง
สภาพสวยไปพร้อมกับเก้าอี้เบาะผ้าขาเขาเป็นสแตนเลสสีโก รายการนี้ก็เปิดราคาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถูกๆแบบนี้จะพลาดได้ยังไง และเคาน์เตอร์บาร์ top หินเทียมขนาดใหญ่ตัวนี้ ไปพร้อมกับเก้าอี้เบาะผ้าโครงขาสแตนเลสสีโก งานแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะครับ ร้านของเขาก็เปิดราคาไม่แรง ในราคาเปิดที่ แปดพัน บาทเท่านั้นครับ ดูตัวนี้กัน โต๊ะคอนโซลอเนกประสงค์ top เป็นหินเทียมสีขาว ขาเป็นสแตนเลสสีโก จะวางไว้ตกแต่งมุมทางเข้า หรือมุมไหนๆ ก็ทำให้มุมนั้นดูโดดเด่น ดูสวยหรูขึ้นมาได้เลย รายการนี้ก็เปิดเพียง
สามพัน บาท
เท่านั้นครับ ติดติดกัน ตัวนี้เป็นสตูหนังกลับแท้นะครับ ขาเขาเป็นสแตนเลสสีโก จะนำไปใช้วางไว้ใส่รองเท้า หรือปลายเตียง ก็สามารถนำไปใช้งานได้อเนกประสงค์ ในราคาเปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองครับ และนี่เป็นโซฟาปรับนอนได้ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทานะครับ มีช่องวางแก้วอเนกประสงค์จากแบรนด์ เอส บี Furniture สภาพสวยใหม่แบบนี้ ร้านก็เปิดราคาไม่แรงเพียง
สามพันห้าร้อย บาท
ถูกมากๆครับ เข้าไปที่ห้องนอนกันต่อเลย เตียงนอนหรูหราบุผ้าประดับสแตนเลสสีโก ขนาด ห้า ฟุต ไปพร้อมฟูกนอน สภาพใช้งานน้อย ทางร้านก็เปิดราคาเพียง สี่พัน ไม่แพงเลยครับ และโต๊ะกลาง ตัวนี้ก็ดูหรูสุดๆ top เป็นหินอ่อนแท้นะครับ ขาสแตนเลสสีโก เป็นงานดีไซน์สวยๆ ในราคาเปิดเพียง สองพัน บาท ถูกเวอร์ และนี่โซฟาสองที่นั่ง เบาะผ้ากำมะหยี่สีเทาอ่อน โครงขาเป็นไม้กลึงนะครับ งานโมเดิร์นนำไปตกแต่งได้กับหลากหลายสไตล์ หลากหลายมุม ราคาก็เปิดถูกมากเพียง
สามพัน บาท
ต่อไปเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ไม่ค่อยมาบ่อยนะครับ เพราะเป็นหินเทียมบุหนังทั้งตัว ไปพร้อมกับเก้าอี้เบาะผ้า แต่รายการนี้ไม่รวมกระจกนะครับ สวยหรูขนาดนี้ก็เปิดเพียง
สามพันห้าร้อย บาท
ถูกมากๆ และบ้านหลังนี้ก็ยังมีอ่างอาบน้ำไปด้วยนะครับ จากแบรนด์โพเลอร์ไปพร้อมกับก๊อกอาบครบชุดเลยนะครับ ในราคาเปิดที่ สี่พัน บาท ถูกขนาดนี้ พลาดไม่ได้ ออกมาด้านนอกก็จะเจอกับรายการนี้ เป็นโต๊ะทานอาหารที่เอาไว้ใช้กลางแจ้งก็ได้นะครับ ดีไซน์เป็นงานหวายเทียม โต๊ะเป็น top กระจกนำมาวางตกแต่งก็ดูสวยไปอีกแบบนะครับ ร้านของเขาก็เปิดราคาไม่แรง แค่ สามพัน บาทเท่านั้นเอง และถ้าเพื่อนๆ อยากได้เฟอร์นิเจอร์เหล่านี้ไปตกแต่งบ้าน ให้ดูหรูมีสไตล์สวยเก๋มากขึ้น ไม่ยากเลยครับ เพียงแอดไลน์ furniture เจ็ดเจ็ดเจ็ด แล้วทักถามแอดมินได้เลยครับ หรือถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะบอกให้
ใครที่สนใจอยากที่จะเข้าร่วมประมูลกับทางร้าน เพียงสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้ากลุ่มมารอได้เลยครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจสามารถทักแชทถามแอดมินได้เลย